หลังจากที่ธันวา ได้สู้กับพญาอุลังตะนิลการ ฤาษีกับธันวาก็ได้เดินทางต่อจนใกล้มาถึงเมืองพกานคร ธันวาจึงเอ่ยถามฤาษีไปว่า นั่นใช่เมืองพกานครหรือเปล่าครับท่านตา ใช่ นั่นแหละเมืองพกานครที่เรามากันน่ะ พอสองตาหลานได้มาถึงเมืองพกานคร ผู้คนนั้นก็พากันมองอย่างสงสัย ธันวาจึงถามท่านตาไปว่า ท่านตา พวกเขามองอะไรกันเหรอครับ อ๋อ พวกเขาก็แค่สงสัยว่าทำไม มนุษย์ธรรมดาถึงเข้ามาในเมืองพกานครนี้ได้ แล้วทำไมเขาถึงรู้ล่ะครับท่านตา ว่าผมเป็นมนุษย์ธรรมดา ฤาษีได้หัวเราะเบาๆแล้วยิ้ม แล้วพูดออกไปว่า การดูอ่ะ มันดูไม่ออกหรอก แต่ที่เขารู้คือ มนุษย์ก็จะมีกลิ่นสาบมนุษย์ที่แรงมาก ถ้าไม่ใช่ผู้บำเพ็ญศีล กลิ่นสาบมนุษย์นั้น ก็จะยังอยู่ เหมือนที่มนุษย์ได้กลิ่นสาบวัวสาบควายนั่นแหละ เอ้า แล้วหลานต้องทำยังไงล่ะครับทีนี้ ธันวาพูดและกังวลว่าจะมีกลิ่นสาบตัวเอง ทำให้พวกคนธรรพ์วิทยาธรฤาษีชีพราหมณ์ในเมืองนี้รังเกียจ แต่ฤาษีก็ได้บอกกับธันวาไปว่า ไม่ต้องห่วงหรอก เรื่องนั้นตาจะให้สหายของตาสอนให้ หรือจะใช้เป็นยาไม่งั้นก็ต้องเป็นวิชาพรางกลิ่นกายสาบมนุษย์ ก็มีหมดนั่นแหละ หรอครับท่านตา ธันวาพูดกับฤาษีแล้วทำหน้าตาดีใจ จากนั้น ธันวากับฤาษีก็ได้เดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งที่ท้ายเมืองพกานคร พอไปถึงก็มีพราหมณ์คนหนึ่งมายืนรอรับพร้อมกับน้ำผลไม้และอาหาร พราหมณ์คนนั้นได้เอ่ยปากถามขึ้นมาว่า แม้ อายุยังน้อยขนาดนี้ยังสามารถปราบพญาอุรังตะนิลการได้ ท่านคงสอนวิชามาอย่างดีสินะท่านเทพบิดร <laughs> ธันวาตกใจว่าทำไมพราหมณ์ท่านนี้ถึงรู้ว่า เขาได้ปราบพญาลิงอุรังตะนิลการได้ ฤาษีจึงยิ้มแล้วพูดออกไปว่า ยังสอนอะไรให้ได้ไม่เยอะหรอก แค่อยากให้ท่านดูแลเขา สอนเขาต่อให้หน่อย เพราะที่โลกมนุษย์เขาก็ไม่เหลือใครแล้ว จึงลำบากท่านนี่แหละ พราหมณ์จึงยิ้มแล้วพูดไปว่า พอดีเลย อายุก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันกับเจ้าอาทิตย์ จะได้ช่วยกันทำงาน เจ้าอาทิตย์จะได้ไม่เหงา <laughs> ฤาษีจึงพูดออกไปว่า ฝากสอนเรื่องกสิณให้เขาด้วยนะ หากสิณที่เหมาะกับเขา ว่าเขาเหมาะกับกสิณกองไหน พราหมณ์จึงพูดไปว่า อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว ข้าต้องสอนให้อยู่แล้วละท่านเทพบิดรไม่ต้องห่วงหรอก ที่จริงแล้ว พราหมณ์ท่านนี้เป็นหมอยาวิเศษ รักษาได้ทุกอย่างแม้กระทั่งชุบชีวิต แต่การชุบชีวิตมันเป็นการผิดจริยธรรมทั้งสามโลก เขาจึงไม่สอนให้ผู้ใด และเขาก็มีลูกศิษย์ชื่ออาทิตย์ที่ร่ำเรียนวิชาแพทย์กับเขา แล้วท่านจะไปตอนไหนล่ะ พราหมณ์ได้ถามฤาษี ฤาษีจึงตอบไปว่า ก็น่าจะเป็นคืนวันนี้เลย ธันวาจึงพูดแทรกขึ้นมา ท่านตาจะไปในคืนนี้เลยเหรอครับ ทำไมท่านตาไม่พักก่อนสักคืนล่ะครับท่านตา ไม่หรอก หลานเอ้ย เจ้าก็อยู่กับสหบดีพราหมณ์ท่านไปก่อน ตั้งใจร่ำเรียนวิชานะ ครับท่านตา พราหมณ์จึงได้บอกกับธันวาไปว่า เอาละ เจ้าต้องไปกินโอสถกลบสาปมนุษย์เสียก่อน แล้วก็ไปนอนอบกำยานกลิ่นทิพย์เจ็ดวัน เดี๋ยวจะให้เจ้าอาทิตย์มาช่วย จากนั้นพราหมณ์จึงร้องเรียกลูกศิษย์มา อาทิตย์เอ้ย อาทิตย์ ครับท่านตา อาทิตย์ได้เดินออกมาหาพราหมณ์ เอาละ พาเจ้าธันวาไปกินโอสถกลบสาปมนุษย์ก่อน แล้วก็พาไปทำพิธีอบกำยานนะ ได้ครับท่านตา อาทิตย์ได้มองหน้าธันวาแล้วพูดไปว่า ป่ะ ไปกับเรา จากนั้นฤาษีเทพบิดรและสหบดีพราหมณ์ก็นั่งคุยกัน